สวัสดีค่ะกลับมาพบกับหมอนิ่มอีกแล้วนะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงนะคะของชาวราศีสิงห์นะคะ ประจำเดือนพฤศจิกายน พศ 2567 นะคะ จะเป็นการดูดวงประจำเดือนนะคะ ขอให้คนที่เข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้ที่เป็นราศีของคุณนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปการแจ้งเตือนใหม่ๆของหมอเมนรับแต่พลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่นะคะ วันนี้จะเป็นการดูดวงนะคะ ในด้านการงานการเงินชีวิตคู่ความรักคนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในด้านโชคลาภสุขภาพ หรือว่าไพ่ครูบาอาจารย์ของหมอ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำสังขารร่างกายของคุณอยากเตือนอะไรก็ขอให้บอกมาทางไพ่ของหมอนะคะ ขอให้เม่นรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปเนาะอันไหนไม่ดีไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ ก่อนจะรับชมในคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอให้คนที่เกิดในราศีนะคะ ที่หมอบอกเนาะของคุณค่ะ ในราศี เดี๋ยวหมอลืมขอโทษค่ะ ในราศีสิงห์นะคะ เข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้อธิษฐานจิตทำสมาธิเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดบ้านเลขที่ให้เรียบร้อยแล้วขอให้ตั้งจิตอธิษฐานให้ดีนะคะ แล้วอย่างที่หมอบอกในเดือนนี้จะเป็นเดือน special นะคะ หมอจะมีก่อนท้ายคลิปเนาะจะจบคลิปค่ะ หมอจะจับไพ่โดยเป็นเลขประจำหรือว่าเลขเสี่ยงโชคของคุณนะคะ ก็ไปเล่นกันแต่เล็กแต่น้อยนะคะ ไม่ต้องไปเล่นอะไรมากมายเนาะค่อยๆเขาเรียกอะไรนะเพิ่มแต้มลดแต้มค่ะกับหัวกับหางที่หมอบอกนะคะ เพราะดวงแต่ละคนมันมีบุญสัมพันธ์ไม่เหมือนกันเนาะฝากกดไลค์กดแชร์ให้หมอด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้หมอเนาะเป็นรับพลังงานด้านที่ดีไปค่ะหมอขออนุญาตเปิดไพ่ของชาวราศีสิงห์เลยนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าราศีสิงห์ในเดือนนี้ของคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ การงานโชคลาภความรักเนาะ เรามาดูกันเลยค่ะไพ่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์จะเตือนอะไรของคุณออกมาให้ด้วยความแม่นยำนะคะ ของชาวราศีสิงห์เรามาดูกันเลยนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ใครที่ทำงานด้าน influ นะคะ influ ต่างๆนะคะ ที่ต้องใช้หน้าตาในการทำงานหรือแม้การทำงานเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์ การทำงานในด้านของการค้าขายยวดยานพาหนะนะคะ เซลล์ต่างๆ ที่หมอบอกแม้กระทั่งการทำงานเกี่ยวกับสายออฟฟิศโดยตรงหรือการทำงานต่างประเทศที่ต้องดีลงานนะคะ หรือว่าการ หมอจะบอกว่าการบริการในการขับรถก็ได้นะคะ มีโอกาสในงานของคุณในเดือนนี้นะคะ ทุกอย่างอะไรที่คุณคิดว่ามันไม่ค่อยโอเค มันไม่ค่อยลงล็อก มันไม่ค่อย smooth สักเท่าไหร่ในเดือนนี้แต่มันจะมีอะไรดีขึ้น หรืออะไรที่คุณคิดว่ามันยากมันจะง่ายมากขึ้นนะคะ ในช่วงนี้เดือนนี้ แล้วก็ค่อนข้างจะมีลูกค้าเยอะ มีคนที่เข้ามาติดต่อประสานงานในเรื่องการงานของคุณมากขึ้น หรือบางครั้งอาจจะมีชื่อเสียงโด่งดังเลยนะคะ หรือว่ามีคนรู้จัก มักจี่มากขึ้น หรือว่าจากสายงานที่คุณทำมันผลักดันให้คุณมีความเจริญเติบโตมากขึ้น หรือบางคนบางกรณีผันจากเป็นลูกจ้างเขากลายเป็นเจ้านายตัวเองก็ได้ที่หมอบอกนะคะ สิ่งที่หมอเห็นเนาะก็ขอให้คุณรับพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่ไปนะคะ ถ้าเกิดใครที่ ทำงานเกี่ยวกับจิวเวลรี่ของสวยงามนะคะร้านทองเพชรต่างๆเนี่ยที่หมอบอกในเดือนนี้จะมีคอลเลกชันอะไรใหม่ๆออกนะคะก็จะเป็นติดการติดตลาดหรือว่าติดหูติดตาของผู้รับชมหรือว่าลูกค้านะคะจะได้รับคำชมเยอะนะคำติชมเยอะค่ะในเดือนนี้ มาดูในด้านของคนที่มีคู่มีครอบครัวในเดือนนี้นะคะในช่วงนี้ต้องระวังนิดนึงนะคะการเอาแต่ใจหรือการเลี้ยงลูกแบบว่าตามใจมากเกินไปผลสุดท้ายอาจจะต้องมาทะเลาะกันเองนะคะพ่อแม่เพราะว่าการดูแลลูกอีกคนนึงอาจจะเอาแต่ใจอีกคนนึงอาจจะแบบไม่ค่อยตามใจลักษณะประมาณนี้อาจจะมีเหตุมีผลบอกเกิดจากการทะเลาะกันอาจจะเกิดมาจากบุตรหลานก็ได้นะคะให้ต้องระวังไว้นิดนึงเนาะช่วงนี้ก็ต้องมีความใจเย็นมีสติมีสมาธิในการพูดคุยกันมากขึ้นหรือว่าไม่เข้าใจอะไรปรับความเข้าใจกันนะเดี๋ยวนั้นหรือว่าสอนเขาต่อหน้าทั้งคู่นะคะคนในครอบครัวเนาะสิ่งที่หมอบอกมันก็จะดีขึ้นและมีเกณฑ์จะได้เดินทางท่องเที่ยวอาจจะเป็นต่างประเทศก็ได้นะคะหรือดีลงานไว้อาจจะได้ไปเที่ยวพักผ่อนในตัวก็ได้สำหรับคนที่มีคู่มีครอบครัวนะคะสิ่งที่หมอเห็นมาดูในด้านของคนที่โสดไม่สนิทความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนในช่วงนี้ระวังตัวเราจะไปหลอกเขาหรือเขาเข้ามาหลอกเรานะคะมีความไม่ชัดเจนหรือว่าเราดูดีการแต่งตัวภูมิฐานรูปลักษณ์ภายนอกแต่อาจจะสวยแค่เปลือกนอกแต่ภายในอาจจะมีภาระหนี้สินมากหรือเขาหาคู่เพื่อจะไปช่วยเหลือ support ตัวเขาเองก็ได้ให้ระวังนิดนึงหรือตัวเรามองหาคนประเภทนี้อยู่ก็ได้นะคะต้องระวังไว้นิดนึงนะ ความรักไม่เข้าใครออกใครแต่อย่าไปหลอกกันเนาะถ้าไปหลอกไปเหมือนว่าตัวเราเองเราก็เป็นบาปตามมาแล้วตัวเขาที่เขามาหลอกเราเขาก็เป็นบาปติดตัวเขาเช่นกันถ้าเกิดถอยได้ถอยถ้าเกิดว่าเป็นอย่างที่หมอคิดก็ให้ออกห่างนะคะให้ดูแลตัวเองเนาะบางทีการแต่งเนื้อแต่งตัวการพูดจาดีมันไม่ใช่ว่าจะเป็นคนดีเสมอไปเนาะให้ระวังไว้นิดนึงนะคะการที่เข้ามาแบบหวังผลประโยชน์เนาะสิ่งที่หมอเตือนค่ะมาดูในด้านของคนที่โสดสนิทนะในช่วงนี้นะคะมีเกณฑ์นะคะคนอายุมากกว่าจะตกหลุมรักหรือว่าคนเด็กกว่าหน้าเด็กอายุมากก็ได้มาตกหลุมรักคุณลักษณะประมาณนี้พูดง่ายๆว่าอาจจะมีเกณฑ์ที่แบบว่า คนแก่เข้ามาจีบอะค่ะจะชัดเจนนะคะแต่คุณอาจจะรู้สึกว่ายังนิ่งเฉยยังไม่ค่อยรีบร้อนเท่าไหร่นะคะหรือว่าลองดูไปก่อนนะสิ่งที่หมอบอกจะถามว่าเขาอาจจะเป็นคนดีอาจจะจู้จี้จุกจิกนิดนึงหรือว่าเขาเข้ามาแล้วเรารู้สึกว่าไม่ค่อยสบายใจแล้วก็อาจจะเบรกไว้ก่อนนะคะหรือคุยกันแค่เป็นเพื่อนก่อนก็ได้ค่อยๆพิจารณาเอาเพราะตรงเนี้ยมันมีเหตุมีผลหมดนะคะไม่ใช่ว่าใครที่เข้ามามันแบบจะเข้ามาสุ่มสี่สุ่มห้าได้นะเพราะคุณก็เป็นคนที่ระแวดระวังตัวเองแล้วเป็นคนที่วางตัวด้วยเช่นกันเนาะสิ่งที่หมอเห็นค่ะก็อาจจะเป็นที่เขาอาจจะแอบรักเรามานานก็ได้แต่เขายังไม่กล้าพูดกล้าบอกแต่ถึงจังหวะนี้จริงๆเขาอาจจะถามเราตรงๆก็ได้นะคะมันอาจจะมีจังหวะของมันในความรักเนาะถ้าเกิดคนที่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษาถ้าดีลกันไว้นะคะคุณมีโอกาสที่เขาจะเดินทางมาหาเราหรือพบเจอคนในครอบครัวหรืออาจจะขอมั่นหมายไว้ก่อนหรือตกลงเป็นแฟนกันหรือบางคนบางกรณีนะคะอาจจะโยกย้ายถิ่นฐานหรือเขาซื้อบ้านที่อยู่อาศัยให้ก็ได้มันก็เป็นไปได้สูงนะคะในเดือนนี้เนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะหรือแพลนกันไว้ลักษณะประมาณนี้แต่ยังไม่ได้ลงมือทำอาจจะได้ในเดือนนี้นะคะสิ่งที่หมอเห็น มาดูในด้านของ สุขภาพนะคะ ต้องระแวดระวังอะไรการขับรถขับลายวดยานพาหนะนะคะ ถนนลื่นนะคะ หรือว่าฝนตกอยู่ หรือว่าบางทีแบบน้ำเฉอะแฉะอย่างเงี้ยเบรกคลัตช์อะไรตรวจลมยางอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็ในด้านของเวลานะคะ การทำงานก็ต้องตรงต่อเวลาเราก็อาจจะต้องไปก่อน ถ้าเกิดว่าเราไปแบบกระทันหันรีบปุ๊บปั๊บไปก็มันอาจจะเป็นเขาเรียกอะไรนะ ในด้านของอุบัติเหตุที่แบบเร็วเกินไปขับรถโดยประมาทลักษณะประมาณนี้ต้องระวังไว้นิดนึงนะสิ่งที่หมอบอกแล้วถ้าเกิดใครให้มาลงทุนนะคะ หรือว่าร่วมหุ้นการลงเงินลงขันอะไรต่างๆ ก็ต้องเบรกไว้ระวังไว้นิดบางทีมันอาจจะเจอการหลอกลวงได้ หรือเขาพูดจาดีแต่งตัวดีดูดีที่หมอบอกนะคะ อาจจะเคลียร์ตัวเองได้ในเรื่องของภาระหนี้สินในเดือนนี้เนาะสิ่งที่หมอบอกนะคะ ในเรื่องของโชคลาภอาจจะเข้ามาแบบว่าฟุกๆหรืออยู่ดีๆนะคะ เด็กหยิบโชคให้ลักษณะประมาณนี้นะคะ สิ่งที่หมอบอกนะคะ ซื้อแบบเฉียดฉิวอะค่ะ ลักษณะประมาณไม่คิดจะซื้อเลขตัวนี้แต่ดันออกลักษณะประมาณนี้ค่ะ แต่ไม่ได้ซื้อเยอะเนาะสิ่งที่หมอบอกค่ะ ก็พยายามทำบุญนะคะทำบุญใส่บาตรพระดีที่สุดข้าวสารอาหารแห้งนะคะ ของคนที่เกิดในเดือนของคนที่เกิดในราศีสิงห์นะคะ มันก็จะดีกับตัวคุณอะเรามาดูเลขเสี่ยงโชคนะคะว่าเลขเสี่ยงโชคของคุณนะคะ จะได้อะไรนะคะ อธิษฐานจิตทำสมาธิให้ดีนะคะ ขอหมออนุญาตจับเลขขึ้นมานะคะ ขอให้ดึงดูดพลังงานด้านที่ดีสิ่งที่ใช่เข้ามานะคะ ขอให้มีความโชคดีโชคลาภร่ำรวยนะคะ ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะ ซื้อแต่นิดหน่อยพอนะคะ พอเป็นน้ำจิ้มที่หมอบอกค่ะ อย่าลืมกลับหัวกลับหางนะคะ อธิษฐานจิตให้เรียบร้อยแล้วก็ ดึงพลังงานด้านที่ดีไปนะคะ หมอนิ่มนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะที่เข้ามาเห็นในคลิปวิดีโอนี้นะคะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสมปรารถนาหยิบจับเงินล้านเงินแสนปลดหนี้หมดสินในธุรกิจการงานให้มีชื่อเสียงโด่งดังในโลกโซเชียลออนไลน์โลกปัจจุบันนะคะ แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จเป็นว่าที่เศรษฐีคนใหม่ทุกคนนะคะ ขอบคุณมากนะคะ หมอนิ่มอนุโมทนาบุญด้วยค่ะ บุญรักษาสวัสดีค่ะ